เมื่อเสร็จสิ้น เวลาระยะเวลาการประมูลนะครับ ให้เราทำการ เข้าในระบบของ eBay จากนั้นมาที่ My eBay นะครับ ไปที่เมนูด้านซ้ายมือเขียนว่า Sold นะครับ คือรายการสินค้าที่เราทำการขายแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่า เราได้ขายของไป 1 ชิ้นนะครับ ในราคา 0.99 ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นรูปเงินดอลลาร์ จะเห็นว่ายังเป็นสีเทาอยู่ แสดงว่ายังไม่มีการจ่ายเงินมานะครับ อย่าเพิ่งส่งของจนกว่า สัญลักษณ์นี้จะกลายเป็นสีน้ำเงินนะครับ วิธีการตรวจสอบเราสามารถตรวจสอบได้โดย ล็อกอินเข้ามาใน eBay หรือ ไปเช็คเงินที่ Paypal นะครับ ดังนั้นเรายังจะไม่ ส่งของนะครับ จนกว่าเราจะได้รับเงิน ขั้นตอนต่อไปเราอาจจะ ส่งนะครับใบ invoice ก็คือใบเรียกเก็บเงินให้ลูกค้าคนนี้ กดตรง Send invoice นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นรายละเอียดของการส่ง invoice ไปให้ลูกค้าชื่อนะครับ สินค้าที่เขาซื้อ ด้านล่างนะครับ กด Send invoice